สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามา มาหาเลขหลักร้อยครับ รัฐบาลไทยนะครับ ก็ จากการที่ว่า หลักร้อยนี่แทบไม่เข้าเลยนะครับ วันนี้ก็มาพามาดูอีก อีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็นสูตรสั้นๆครับ เดินมาสี่งวดนะครับ มันจะเดินต่อเป็นงวดที่ห้าหรือเปล่านะครับ ก็ เป็น อะไรที่หายากมากครับเลขเลขหลักร้อยเนี่ย เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่ามันจะเดินหรือเปล่าครับ สูตรก็ง่าย ๆครับ เราใช้ หลักร้อยบนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้งครับ บวกกันนะครับ เราก็จะได้สามบวกสามเป็นหกครับหกบวกเพิ่มหนึ่งแต้มครับเป็นเจ็ดนะครับ ก็งวดต่อมาครับผลรางวัลออก หกศูนย์สามนะครับ ก็เข้าครับเลขหก งวดต่อมาครับ หกบวกเก้าได้สิบห้าครับเลขห้านะครับ ห้าตัวที่หนึ่งครับ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นเลขหกนะครับ เลขหกก็เข้าครับ ออกหกสองหกนะครับ งวดต่อมาครับ หกบวกแปดได้สิบสี่นะครับ ตัวแรกได้เลขสี่ สี่บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับ ก็ได้เลขห้าครับ ผลรางวัลออกสี่แปดหนึ่งนะครับ ก็เลขสี่ก็เข้าที่หลักร้อยครับ งวดล่าสุดนะครับ สี่บวกศูนย์ได้สี่นะครับ ตัวแรกก็ได้สี่แล้ว บวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็ได้เลขห้านะครับ วันนี้ครับหลักร้อยวางที่สี่กับห้านะครับ ไม่รู้ว่าจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ หลักร้อยของเรา แล้วก็จะเอามาจับใส่กับเลขสองตัวบนที่ ทำไว้ครั้งก่อนนะครับคลิปก่อน อยู่ไหนว่า นี่ครับ สองตัวบนที่ทำไว้ครับมี แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาจับสามตัวกันนะครับ เราก็จะได้ สี่ แปดห้า สี่แปดหก สี่แปดเจ็ด แล้วก็ สิบแปดห้าสิบ สี่ เก้าห้า สี่เก้าหก สี่เก้าเจ็ด ห้า แปดห้า ห้าแปดหก ห้าแปดเจ็ด ห้าเก้าห้า ห้าเก้าหก ห้า เก้าเจ็ดนะครับ สี่สามสิบสองสิบสองชุดบนนะครับ เลข บนสิบสองชุดนะครับ ในงวดวันที่ สิบหกเมษายนครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเดินต่อหรือเปล่านะครับทั้งทั้งหลักร้อยทั้ง สองตัวบนนะครับ ก็เป็นแค่การคำนวณนะครับการคาดเดา ทางคณิตศาสตร์นะครับไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่าง ก็ตามนี้นะครับ เลขชุดบนครับสรุปบนเลย <coughs> ก็ งวดที่แล้วหลุดนะครับให้บนไปออกล่าง งวดนี้ก็ ลองตามดูนะครับ ถ้าชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ปล่อยมันผ่านไปครับ เป็นแค่การคำนวณ สูตรร้อยนี่ก็สั้นๆเองครับเดินมาสี่งวดเองครับ ถ้าเดินต่อก็ ครับก็ไม่รู้ว่าจะจะเข้าหรือหลุดนะครับ งวดที่แล้วผมก็เจ็บมาเยอะครับงวดนี้ก็เบาๆนะครับ <laughs> ก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้ถูกรางวัลกันทุกคนนะครับขอให้มีเงินใช้หนี้ใช้สินมีเงินใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ